รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาที่นี่ ท่านผู้ชมครับเรามาติดตามคนลูกทุ่งไลฟ์กันในช่วงนี้นะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ปล่อยนะครับเป็นคลิปการสัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูงของค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์คุณวิวัฒน์ไทยวัฒนานนท์ไปแล้วเรียบร้อยในกรณีที่ครูชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติครับได้ออกมาบอกว่าจะยื่นฟ้องดำเนินคดีฐานละเมิดลิขสิทธิ์นะครับนำเอาเพลงต่างๆที่ครูเนี่ยได้ เซ็นสัญญานะครับในการซื้อขายกันไปแต่ว่าทางคุณเปิ้ลทางพี่เปิ้ลทางค่ายชัวร์เองก็ออกมาบอกว่าครูนั้นมีหลักฐานการซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นทางค่ายพร้อมที่จะสู้คดีนี้และพี่เปิ้ลก็ยังบอกออกไปอีกเมื่อครู่นี้นะครับในคลิปการสัมภาษณ์บอกว่าให้ครูชลธีกลับไปดูสัญญาก่อนก่อนที่จะฟ้องดำเนินคดีให้ทนายมายื่นนู่นยื่นนี่นะครับบอกว่า เอกสารทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ครูปุ้มนะครับครูปุ้มครับหรือว่าภรรยาของ ครูชลธีธารทองที่ถูกต้องตามกฎหมายครับเมื่อปีประเด็นนี้เราต่อสายไปคุยกับครูปุ้มเลยว่าอะไรอย่างไรนะครับสวัสดีครับครูปุ้มครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคุณท็อป แล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผมนะฮะขอบคุณมากๆครับที่วันนี้ให้เกียรติกับทางเพจคนลูกทุ่งของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครูปุ้มครับเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่เปิ้ลได้คุยนะครับสนทนากับผมเป็น
ค่ะ
Exclusive การสัมภาษณ์พี่ปุ้มได้ชมทั้งหมดแล้ว
ชมตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกยันจนจบค่ะ ก็ขอชื่นชมทั้งคุณเปิ้ลแล้วก็คุณท็อปพูดได้ดีมากค่ะ
ครับนะฮะในส่วนของเรื่องของการดำเนินคดีขออนุญาตที่จะแยกเป็นสองประเด็นก่อนนะครับประเด็นแรกที่ครูชลธีเนี่ยได้ออกมาบอกว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับให้จากบริษัทชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยในมุมนี้นะครับทางครูปุ้มในฐานะที่อาอาจจะเป็นผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ถือลิขสิทธิ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพลงของครูอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนที่ครูออกมาตอนแรกครูปุ้ม รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เป็นคำถามที่พี่ต้องการอยากตอบ เออคือวันนั้นพี่กำลังขับรถอยู่ แล้วก็มีเพื่อนส่งหน้าข่าวมา แล้วพี่เองก็บอกว่า เฮ้ย ใครอะไร แล้วตกใจ แล้วตกใจมากๆ แล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าครูกำลังทำอะไร แล้วก็ทำไมครูไม่ถามปุ้ม ครูไม่ดูเอกสารไม่ดูอะไรเลย ตกใจค่ะ ยอมรับตกใจมาก ครูไม่น่าจะทำแบบนี้ เพราะ ครูปุ้มบอกเลยว่าถ้าครูยังมียังอยู่กับครูปุ้ม เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เกิดขึ้น เพราะพี่ปุ้มเองรู้ดีว่าอะไรคืออะไรคุณท็อป
อืม นะครับ
ค่ะ
มีคนส่งคลิปมาตอนที่เป็นคลิปที่ครูไป อ่า ที่สน.
แจ้งความที่ลพบุรีค่ะค่ะ
ครับผม ครับ อ่า ซึ่งแปลกใจเหมือนกันว่าครูทำไมจึงไปแจ้งความที่ลพบุรีครับครูปุ้ม
ทำ นั่นเลยค่ะนั่นสิคะนั่นคือประเด็นแรกที่ครูอาจจะต้องจอดก็ได้เพราะว่าทุกอย่างตอนนี้คุณท็อปคะมันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งพี่ปุ้มเองก็โดนโดนคู่กรณีแจ้งความเหมือนกันที่ลพบุรีเหมือนกันอะไรเกิดขึ้นที่ลพบุรี นะคะซึ่งเราเราไม่กล้าบอกเราจะไม่บอกตรงนี้หรอกว่าเราจะเช็คอะไรจากตรงนี้นะคะที่จะเป็นการเปิดประเด็นของคดีอยู่นะคะเพราะพี่ปุ้มเองก็โดนตรงนี้แล้วก็กำลังเคลียร์ตรงนี้อยู่เพราะว่าเรื่องนี้เราสามารถเช็คได้ว่ามันเกิดขึ้นที่นั่นจริงหรือไม่นะคะ
อืม ครับ
กลั่นแกล้งกลั่นแกล้งกันไหมนะคะค่ะ
อืม นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าไปแจ้งความที่นี่นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยทั้งคู่ความก็ต้องไปที่ลพบุรี ครูปุ้มก็ต้องไปที่ลพบุรีอ่าพี่เปิ้ลชัวร์ก็ต้องไปที่ลพบุรีอีกเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วเสียหายไหมคะเดินทางทีหนึ่งเพราะพี่ปุ้มเองเดินทางไปลพบุรีมาน่าจะสี่ครั้งใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากทำไมเราไม่ทำกันตรงๆล่ะอยู่ตรงไหนเหตุเกิดตรงไหนนะคะเหตุเกิดตรงนั้นจริงไหมตรงนี้สำคัญกับคุณท็อป
อืม ครับ
คุณแจ้งความถูกต้องไหมนะคะ
อืม นะครับ
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้มาถึงตรงเรื่องของสัญญานะครับ ที่พี่เปิ้ลบอกว่าให้กลับไปดูสัญญาก่อน สัญญาเนี่ยมีกันด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็คือทางฝ่ายต้นสังกัดก็คือค่ายชัวร์นะครับ ผมได้มีโอกาสได้เห็น อ่า สัญญาตัวจริงและที่เป็นลายลักษณ์อักษรและมีลายเซ็นของ
ค่ะ
อ่า ครูชลธีธารทองหรือว่านายสมนึกทองมานะครับถูกต้องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้ก็อยู่กับครูปุ้มอีกชุดหนึ่งเช่นกัน
ถูกต้องค่ะคือคือจะเรียนทางคุณท็อปแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะคะว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงของครูชลทั้งหมดน่ะมีครูปุ้มคนเดียวที่รู้และรู้ทั้งหมดและรู้ละเอียดด้วยเพราะสามสิบกว่าปีคุณท็อปพี่ปุ้มเองเป็นคนที่จัดเรียงเอกสารของครูชลอย่างระบบระเบียบ
ครับ
บอกได้เลยนะคะเพลงที่โอนสิทธิ์ให้แกรมมี่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพลงพี่ปุ้มเป็นคนพิมพ์
อืม
มีเจ็ดเล่ม พิมพ์ทั้งหมดเลยเล่มมาสองร้อยเพลง หนึ่งพันสี่ร้อย เพลงพี่ปุ้มเป็นพิมพ์เรียบเรียงถ้าถ้าพี่ปุ้มไม่มีไม่มีปุ้มอยู่ตรงนั้นครูไม่มีเงินก้อนที่จะเอามาใช้ได้เลย ส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนที่สองก็คือที่ ชัวร์ชัวร์เนี่ยมีที่พี่เห็นจริงๆนะก็คือสี่สิบกว่าเพลงสัญญาแรกแล้วก็จะมีสัญญาอื่นอีกสัญญาของชัวร์นั้นจะเป็นลักษณะที่สัญญาที่หนึ่งคืออนุญาตก็มีแล้วก็โอนสิทธิ์ก็มีอย่างโอนสิทธิ์เนี่ยคุณเปิ้ลได้แนะนำไปแล้วก็คือได้บอกไปแล้วคือคำว่าโอนสิทธิ์เนี่ยหมายถึงว่าเพลงเพลงนั้นเป็นของชัวร์แล้วนะ
อืม
ครูชัวร์สามารถจะเอาไปทำอะไรก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดอนุญาตเนี่ยได้หนึ่ง master หนึ่งครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่สามคือมีแปดแปดโทษแปดเพลงอยู่ที่เสียงสยาม แล้วก็ส่วนที่สี่คือเพลงที่เหลือทั้งหมดอยู่กับตัวครูชลยังอยู่อีกฉะนั้นเพลงเหล่านี้ครูปุ้มจะรู้หมดเลยแล้วสามารถดูเนื้อได้ด้วยว่าเนื้อเพลงเป็นเพลงอะไรนี่คือสิ่งที่ที่ที่ รู้อยู่นะคะ
ครับนะแต่ว่าท้ายที่สุดเรายังไม่รู้ว่าครูเนี่ยจะอ่าไล่เรียงเพลงที่ ฟ้องเรียกค่าเสียหายมาเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างพอเราต้องดูชื่อเพลงก่อนแล้วเราก็กลับไปดูในสัญญาว่าเป็นเพลงเนี้ยเป็นแบบโอนสิทธิ์หรือแค่ขออนุญาตถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ เรายังไม่ทราบ
วันนั้นวันนั้นพี่เอ่อพี่ก็เจอในข่าวว่าเป็นเพลงอะไรนะกินอะไรถึงสวย
อ่า
ซึ่งกินอะไรถึงสวยเนี่ยอ่าอยู่ที่เอ่อแกรมมี่พี่ก็เรียนถามเปิ้ลว่าเปิ้ลแล้วเพลงกินอะไรถึงสวยนี้ยังไงเปิ้ลบอกว่าอ่าพี่ผมซื้อผมขออนุญาตหมายถึงว่าซื้อซื้อน่าจะซื้อจากแกรมมี่อะค่ะเพราะว่าอ่าใน ในอะไรตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่เปิ้ลบอกเปิ้ลบริษัทเนี้ยมีมีระเบียบวินัยมากในการที่จะ ซื้อเพลงแล้วก็ทำเพลง พี่ไม่ได้เข้าข้างใครพี่ออกมาตรงนี้พี่ออกมาตรงๆแล้วก็อยากจะแบบให้ทั้งคู่ทั้งครูชลแล้วก็คุณเปิ้ลเนี่ย ประสานกันอยากให้อยากให้ครูมาดูสัญญาคุณท็อป ค่ะ
อืมครับ นี่คือผมก็รู้สึกงงๆแล้วคือหมายความว่าเพลงเนี้ยกินอะไรถึงสวยที่ครู บอกว่าจะฟ้อง
อยู่ใน
อ่าตรงเนี้ย
ค่ะ
คือเพลงนี้ท้ายที่สุดไปดูเอกสารจริงๆแล้วเนี่ยคือเพลงเนี้ยไปอยู่ที่แกรมมี่ถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แต่ว่าครูชลดันไปฟ้องเพลงเนี้ยกับทางค่ายชัวร์
ค่ะคือคือฟ้องไม่ฟ้องไม่ทราบแต่ว่าพี่ไปเห็นในข่าวนะคะว่ามีเพลงเรารอเขาลืมแล้วกินอะไรถึงสวยแต่เรารอเขาลืมเนี่ยพี่ไม่ติดใจเพราะเรารอเขาลืมเนี่ยอยู่ที่ชัวร์แน่
ฮะ เออ
แต่ว่าเพลงกินอะไรถึงสวยเนี่ยอ่าอยู่ที่แกรมมี่แต่ถ้าเกิดมีชัวร์ทำชัวร์ถ้าชัวร์สมมุตินะถ้าชัวร์เขาไม่ซื้อไม่ซื้อจากใครก็ถือว่าละเมิดแต่พี่เชื่อว่า
ฮะ
ชัวร์ไม่ทำแบบนั้น
ครับ
พี่เชื่อว่าอย่างนั้นอ่าแต่แต่เปิ้ลบอกแล้วว่ามีมีสัญญาอยู่สัญญาเออส่วนในส่วนเขาว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงมีวันหนึ่งพี่ได้ไปคุยกับเปิ้ลเรื่องนี้แหละเรื่องของสัญญาเปิ้ลก็ได้เอาสัญญาทั้งทั้งทั้งแฟ้มเลยมาพี่ปุ้มดูพี่ปุ้มก็เห็นหมดแล้วว่าอะไรคืออะไรค่ะ
อืม ครับ อืมแสดงว่าเอกสารเนี่ยครูปุ้มเนี่ยเห็นอ่าทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยดังนั้นในเชิงของการฟ้องโดยเฉพาะเรื่องของการที่ต้องมีทนายขึ้นมาเนี่ยทนายเนี่ยก็ต้องมีการเปิดดูสำรวจก่อนว่ามูลเนี่ยจะฟ้องได้หรือเปล่าถึงจะฟ้องร้องได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องก็คือเรียนนะคะคุณคุณท็อปการที่คุณจะมาว่าความเรื่องเอ่อกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย คุณต้องต้องพร้อมอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่พร้อมเนี่ยเอ่อ คือถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะลำบากนะคะลิขสิทธิ์กฎหมายลิขสิทธิ์เป็นกฎหมายที่ละเอียดอ่อนถ้าคนไม่เก่งจริงพี่ปุ้มไม่ได้ดูถูกใครนะถ้าไม่เก่งจริงจะมาว่าความเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
อืม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยครูชลจะลุกมาต่อ หรือจะยอมถอยออกไปอย่างที่อ่าให้ข่าว
ใช่
นะครับ คือตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าขบวนการของครูชลตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คือครูครูปุ้มเองยังติดต่อครูชลเองไม่ได้เลยหลังจากที่เป็นข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะคือคือก็จะเรียนตรงๆเลยนะคะว่าครูปุ้มก็ตกใจเพราะว่าลูกชายลูกชายลูกสาวอย่างกับเมื่อสิบเอ็ดมีนาลูกชายก็โทรไปหาพ่อคิดถึงพ่อก็มีเลขารับพี่คงไม่ต้องบอกว่าเป็นใครเนาะ
ครับ
เลขารับบอกพ่อไปต่างจังหวัด คือคือพี่ที่จะได้ข้อมูลอย่างเงี้ยมาตลอดแม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะ ถามครูเรื่องของเพลงเขาก็โทรมาหาพี่บอกแม่ติดต่อพ่อไม่ได้ก็คือเลขารับก็จะบอกว่าไปต่างจังหวัดซึ่งจริงๆแล้ว ครูชลที่ตอนอยู่กับครูปุ้มนะพี่ปุ้มไม่เคยละลาบละล้วงเรื่องโทรศัพท์ครูชลเลยพี่ปุ้มจะให้สิทธิ์ให้เกียรติครูชลมากคือครูชลโทรศัพท์ครูชลของคุณของยูยูดูได้เลยพี่จะไม่ไปแบบตรงนี้เลยแต่ทำไมครั้งเนี้ยครูชลโทรศัพท์ไม่ว่าจะเบอร์งานเบอร์ส่วนตัวครูชลให้เลขารับ
อืม
พี่ไม่เข้าใจแล้วตอนนี้รู้ไหมว่าลูกทั้งสองคนต้องการเจอพ่อ
โอ้
ค่ะ
ลูกก็ติดต่อคุณพ่อไม่ได้ด้วย
ถูกต้องค่ะเรามีหลักฐานหมดค่ะเพราะว่าลูกเก็บหลักฐานไว้หมดทั้งสองคน คือเงี้ยอยากวอนสังคมเหมือนกันว่าครูชลเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม ครับ
มีอะไรมาคุยกันเราลูกแม่พ่อคุยกันมันไม่เห็นมีอะไรที่จะเสียหายคือพี่บอกตรงว่าพี่ไม่ห่วงอะไรพี่ห่วงครูชล
อืม
พี่ห่วงชื่อเสียงครูชล
ครับ
ค่ะ
ครูปุ้มครับ ถามตรงๆว่าหลายคนสังคมตั้งปัญหาอ่าคำถามกัน แม้กระทั่งคนในวงการอ่าวงการเดียวกันเนี่ยวงการลูกทุ่งเนี่ยนะครับ ถามเลยครับว่าที่ครูชลออกมาแบบเนี้ย ซึ่งหลายคนอาจจะ ไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ หรือว่าครูชลแบบจะทำถูกไม่ถูกยังไม่รู้ล่ะ อันนี้ต้องไปพิสูจน์ทราบกัน แต่ที่แน่ๆเลยครูชลทำเพื่ออะไรครับครูปุ้ม
เรื่อง เรื่องอะไรคะเรื่องเรื่องคดีพี่ปุ้มหรือเรื่องคดีของครู
เรื่องเรื่องเรื่องคดีของของทางที่ไปฟ้องร้องค่ายชัวร์เนี่ยฮะ
อืม พี่ก็ไม่ไม่อยากจะลงลึกอะไรไปมากกว่านี้เนาะแต่พี่บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนของครู
อืม
เพราะว่าครูรู้เสมอท็อปคะตอนที่เราทำเพลงส่งแกรมมี่ครูชลจะนั่งอยู่ข้างๆพี่ปุ้มครูชลจะบอกกันเลยว่าเพลงนี้นะแม่ไม่ได้นะเพลงนี้ของชัวร์เพลงนี้ของอ่าเสียงสยามคือเรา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 โอนสิทธิ์ให้แกรมมี่เนี่ยเพลงเราต้องสะอาดคือเพลงเราต้องไม่อยู่ที่ใครแต่ครูชลจะรู้ทั้งหมดว่าเพลงอยู่ที่ไหน
อืม
แล้วเมื่อทำหก
อ๋อ
หกสิบปีของครูชนครูชนยังมีหนังสือไปหาหาชัวร์ออดิโอว่าผมขอเพลงเหล่านี้ซึ่งนั่นหมายถึงว่าครูชนยอมรับในสิ่งที่ครูชนทำอยู่นะคะพี่ออกมาตรงนี้พี่ไม่ได้โจมตีครูแต่ว่าพี่อยากให้ครูน่ะแปดสิบกว่าครูอาจจะลืมแล้วก็อาจจะถูกคนแวดล้อมเนี่ยชี้นำซึ่งไม่รู้เรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้หมายถึงว่าคือถ้าเกิดว่าจะมองย้อนกลับไปเท่ากับครูชนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าครูเนี่ยจะจำได้เลยว่าเพลงไหนอยู่ที่ไหนไม่มีไม่มีงงแน่ๆอ๋อ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ เพราะว่าตอนตอนตอนที่อยู่กับพี่มาครูชนไม่มีคำพูดนี้ที่จะฟ้องชัวร์ออดิโอแล้วก็ท็อปท็อปเชื่อไหมว่าคุณเปิ้ลกับป้าเนี่ยมีน้ำใจมากเอ่อสิทธิ์บางอย่างเนี่ย แกก็จะมีถ้ามีรายได้เข้ามาเนี่ยแกก็บอกครูคะโอนเข้าแล้วนะซึ่งทุกครั้งตอนนั้นทุกคนจะมีเบอร์พี่ทุกคนจะโอนเงินดีลงานคิวหมอคิวอะไรเนี่ยจะโทรหาพี่หมด
อืม
พนักงานเจ้าหน้าที่จะบอกว่าพี่พี่ปุ้มวันนี้โอนค่าส่วนแบ่งไปแล้วนะเท่านี้เท่านี้ตลอดค่ะคุณท็อปแต่ช่วงหลังๆเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจแย่ก็ไม่มีการขายเพลงกัน
อืม
ครูอาจจะลืมอะไรไปค่ะคุณท็อป
อืมนะครับ
ค่ะ
อ่ะท้ายที่สุดนะครับผมขอสองคำถามสุดท้ายครับคำถามแรกมีอะไรอยากจะฝากไปถึงพี่เปิ้ลผมเชื่อว่าตอนนี้พี่เปิ้ลวิวัฒน์ไทยวัฒนานนท์ชมอยู่ไปพร้อมๆกับพวกเราทุกคน
ค่ะก็ก็บอกอยากจะบอกคุณเปิ้ลว่าพี่ปุ้มเองก็อยู่เคียงข้างเปิ้ลตลอดแต่ว่าคุณปุ้มเองออกมาตรงนี้ไม่ได้โจมตีครูชนแล้วก็ไม่ใช่ว่าเลือกข้างใครแต่พี่ปุ้มจะยืนอยู่ที่ความถูกต้องนะคะก็คือว่าอะไรถูกต้องก็คือถูกต้องถึงแม้ว่าคนในครอบครัวเราถ้าทำไม่ถูกเราก็ ต้องเคลียร์ในเรื่องที่ถูกต้องค่ะบอกคุณเปิ้ลให้สบายใจนะคะคุณปุ้มก็มันมีมันมีเอกสารบนคำท็อปเอกสารอยู่ที่พี่ปุ้มทั้งหมดอยากให้ครูนะเข้ามามาดูมาดูเอกสารกันมาคุยกันนะเราเอาในเรื่องครอบครัวก่อนก่อนที่จะเราจะไปตีแผ่สาธารณะพี่ไม่อยากให้ครูชนนั้นถูกใครต่อว่าค่ะ
อืม อืมนะครับนะอ่ะอีกคำถามหนึ่งครับ มีอะไรอยากฝากฝากบอกถึงครูชนไหมผมว่าเชื่อว่า ไลฟ์นี้คลิปนี้บทสนทนาที่เราคุยกันอยู่เนี้ยครูคงได้เห็นแน่ๆครับ
ได้เห็นหรือไม่เห็นก็พี่ก็ไม่มั่นใจเนาะท็อปเนาะถ้าแกถูกปิดหูปิดตาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดฝากถึงครูนะครูชนฝากจริงๆเถอะว่าครูชนกับครูปุ้มที่ครูชนไปจากครูปุ้มครูชนไม่ได้ทะเลาะครูปุ้มเลยนะไปกันด้วยดี
ครับ
ทุกคนมีหลักฐานแล้วก็มีพยานได้แล้วก็อยากให้กลับมาบ้านเรากลับมาคุยกันว่า อะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วอยากให้ครูชนได้ดูกระแสสังคมที่ที่มองครูชนว่าตอนนี้เป็นอย่างไรครูชน บางครั้งเห็นศิลปินแห่งชาติหลายคนแล้วครูปุ้มน้ำตาไหลแล้วก็แบบอยากให้ครูชนสง่างามนะคะครูปุ้มเองทุกวันนี้บอกคุณท็อปเลยว่าไม่เคยคิดทำร้ายครูชน คิดจะดูแลแล้วก็ปกป้องครูชนแล้วก็อยากบอกให้คนที่อยู่รอบข้างพยายามนะคะพยายามดึงครูดึงครูขึ้นมาจากข้างบนนะคะพยายามจะทำให้ครูเนี่ยเอ่อลงไปจะ ตกต่ำลงตกต่ำลงนะทำให้ครูดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของคดีต่างๆไม่ว่าจะคดีครูปุ้มหรือคดีอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าคดีของครูเปิ้ลเป็นไปได้ครูชนถอนฟ้องเขาเถอะ อย่าอย่าเดินหน้าต่อเลย เพราะว่าครูปุ้มคิดว่าถ้าครูเดินหน้าต่อเออมันจะต่อยาวไปถึงอะไรเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของครูเพราะตอนนี้ครูอ่ะแปดสิบสามแล้วนะคะ
อืม
ครูจะอยู่ไปอีกเท่าไหร่ ไม่ได้แช่งนะคะครูจะอยู่ไปเท่าไหร่วันนี้เราอาจพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ตื่นมาก็ได้แล้วทำไมเราครูไม่ทำสิ่งที่แบบจารึกไว้ให้กับแผ่นดินนะคะแล้วก็ฝากถึงทนายของครูชนด้วยนะคะว่าจะทำอะไรเนี่ยนะคะดูดูเอกสารนิดนึงพยายามทำแบบให้มันถูกต้องนะคะแล้วก็เราอยู่กันมาตั้งนานและในสังคมลูกทุ่งเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทโชว์ออดิโอเนี่ยไม่เคยฟ้องใครแล้วก็ไม่มีใครมาฟ้องนะคะแล้วก็อีกนิดนึงฝากคุณชนนะคะว่าให้โทรกลับลูกสามคนด้วยนะคะลูกสามคนพยายามโทรหาครูชนแล้วนะ แล้วครูปุ้มก็บอกว่าให้แคปหน้าจอไว้เลยนะไม่ใช่ว่าบอกว่าเอ่อปลายสายบอกว่าไม่มีเวลาคุยกับพี่หรอกโน่นนั่นนี่มันนั่นนั่นมันคืออะไรเขาพ่อลูกกันเราอย่าไปตัดความสัมพันธ์เขาเลยนะคะสำหรับพี่ปุ้มอะสบายดีพี่ปุ้มไม่ต้องมาห่วงพี่หรอกแต่พี่ห่วงลูกสามคนเขานะคะ
อืมนะครับซึ่งหมายความว่าตอนนี้นะครับอ่าลูกๆก็ยังติดต่อพ่อไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นความเป็นห่วงนะว่าคุณพ่อกินดีมีสุขอะไรยังไงเจ็บป่วยอะไรไงหรือเปล่า
เป็นห่วง ใช่ ใช่นั่นแหละก็ก็อยากจะบอกว่าให้ผู้ชมพยายามรับโทรศัพท์เองนะคะเราไม่รู้หรอกว่าใครรับแต่เราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราได้ข้อมูลมาแบบนี้เพราะลูกชายมาบอกตลอดแล้วก็หลายๆคนที่พอดีจะติดต่องานก็ไม่สามารถติดต่องานคุณครูได้นะคะเราด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคุณท็อปอยากให้ครูมีงานอยากให้ครูได้ไปงานแต่ว่าครูรู้ไหมว่าคนติดต่องานครูนะหลายงานนะท็อปแต่ว่าไม่สามารถติดต่อครูได้อะ
อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับ ครูปุ้มยังรักครูชนอยู่ไหมครับ
ยังรักอยู่ไหมอืมพี่ว่ามันเลยเวลานั้นแล้วพี่ใช้คำว่าห่วงใย
ห่วงใย
ในฐานะที่เราอยู่กันมาอ่าสามสิบปีพี่ห่วงใยอย่างเดียวห่วงใยเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศที่ครูทำมาตลอดชีวิต พี่ไม่อยากให้อะไรที่มันเล็กๆที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้มาทำลายชีวิตครู พี่อยากให้ครูสง่างามพี่บอกเลยว่าพี่อยากเห็นวันที่ครูจากโลกนี้ไปพี่อยากเห็นคนมาวัดแบบเต็มวัดอย่างเงี้ยพี่อยากเห็นตรงนั้น ค่ะคุณท็อป
อืม สุดยอดครับนับถือน้ำใจผู้หญิงคนนี้ที่ต่อสู้ เพื่อ คนที่พี่ปุ้มรักแล้วก็ครูของพวกเราที่เคารพในวงการลูกทุ่งจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า
ก็ก็ขอขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็ถ้าครูยังดูอยู่นะคะให้ครูได้รู้ไว้ว่าครูปุ้มเองลูกสามคนนะคะแล้วก็คนรอบข้างเพื่อนพ้องที่เคยเป็นเพื่อนสนิทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหมู่บ้านอิมเมจนะคะเพื่อนผู้การต่างๆที่คุณครูสนิท ทุกคนเลยนะคะห่วงใยครูมากอยากไปหาครูมากรวมทั้งศิลปินขออนุญาตนะอย่างดำรงวงทองดวงดีสิงห์ชัยอยากไปหาแต่ไม่รู้จะไปหาครูที่ไหน ค่ะ
เอาละนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับ คุณครูชลธีธารทองนะครับจะออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามข่าวนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดที่สุดนะครับแล้วก็ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายแล้วก็จบลงอย่างสวยงามจริงๆวันนี้เป็นกำลังใจให้กับพี่ปุ้ม มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับพี่ปุ้มครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือประเด็นร้อนๆนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับที่เราติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่เราได้เสนอข่าวนะครับแล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่เปิ้ลวิวัฒน์ไทยวัฒนานนท์นะครับเจ้าของค่ายชัวร์ออดิโอหรือปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับท้ายที่สุดก็คงจะต้องมาสู้กันในเชิงของกฎหมายนะครับว่าใครถูกใครผิดกันแน่แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางพี่เปิ้ลเองก็บอกว่ามีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มอบสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนสิทธิ์หรืออนุญาตในแต่ละเพลงเนี่ยอย่างชัดเจนถูกต้องนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าครูฟ้องค่ายชัวร์ออดิโอเนี่ยอยู่ในบทเพลงไหนบ้างและบทเพลงไหนที่เข้าข่ายเรื่องของการทำซ้ำไหมหรืออะไรไหมในช่วงนั้นเพราะว่าเพลงที่ครูเอามาอ้างอิงถึงบอกเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชัวร์ชาชาชาซึ่งก็ออกมาตั้งแต่เมื่อปีสี่สามแล้วครับย้อนกลับไปนานมากๆแล้วนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าเนี่ยมีการทำถูกต้องหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าทางชัวร์เองก็มั่นใจในทีมกฎหมายของตัวเองว่าได้ทำถูกต้อง ทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับดังนั้นตรงนี้เองจะเป็นบรรทัดฐานของเรื่องของกฎหมายทางลิขสิทธิ์ต่อไปทางเพจคนลูกทุ่งนะครับก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดครับขอบคุณสำหรับการติดตามเลยครับ
ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ